สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะนำจะมาพูดถึงสิ่งหนึ่งที่นำจะได้รับคำถามมาจากผู้ฝึกโยคะเสมอๆเลยนะคะ หรือไม่ก็คือจากคนที่นำรู้จัก เขาก็จะถามมาว่าทำไมร่างกายของฉันถึงไม่แข็งแรงเหมือนจุดๆๆจะเป็นใครก็แล้วแต่นะคะ คุณเขาอาจจะมีไอดอลเป็นใครสักคนหนึ่งทำไมเขาร่างกายไม่แข็งแรงเหมือน หรือทำไมเขาไม่เหมือนเพื่อน ไม่เหมือนดาราคนนั้นคนนี้ทำไมความแข็งแรงเขาไม่มีเลยนะคะนำจะบอกเลยว่าทำไมเราถึงไม่แข็งแรงเหมือนคนอื่น เหมือนคนนั้นคนนี้นะคะ ไม่ใช่เรื่องของคนอื่นค่ะ เป็นเรื่องของตัวเรา เรานะคะ คือเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับร่างกายของเรา กับตัวกับจิตใจของเรานะคะ คือสิ่งที่เราเลือกขึ้นมาเองค่ะ นั่นคือคุณเลือกที่คุณจะทานอาหารแบบนี้ เลือกที่จะใช้ชีวิตแบบนี้ เลือกการนั่งเฉยๆแทนการออกกำลังกายอะไรแบบนี้ค่ะ นั่นคือสิ่งที่คุณหรือเราตัวเราเองเนี่ยค่ะ เลือกขึ้นมาเอง การเลือกของเรานะคะ จะทำให้ส่งผลถึงร่างกาย ส่งผลถึงจิตใจ ส่งผลถึงสภาพต่างๆภายในตัวเราเองหมดเลย ไม่ใช่เรื่องของคนอื่นค่ะ เป็นเรื่องของเรา ทำไมเราถึงไม่เหมือนเขา ทำไมเราถึงเป็นแบบนั้น ทำไมเราถึงเป็นแบบนี้ เป็นสิ่งที่เราเลือกเองค่ะ แล้วนำก็ตอบแบบนี้กับทุกคนเลยว่า ถ้าเราอยากจะนำไม่ให้ใช้คำว่าเหมือนใครด้วยซ้ำ อยากจะร่างกายแข็งแรง อยากจะไม่ปวด ไม่ปวดขาละ ไม่ปวดแขนละ ไม่ปวดหลังแล้ว อะไรแบบเนี้ยนะคะ เราก็เลือก เลือกใหม่ค่ะ เลือกตั้งแต่จะทานอาหารแบบนี้ จะออกกำลังกายแบบนี้ จะทำตัวแบบนี้ นั่นคือสิ่งที่คุณเลือกเนี่ย ก็จะส่งผลถึงร่างกายของคุณ ถึงสภาพจิตใจของคุณ ให้เป็นไปอย่างที่เราเลือกนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องไม่มีคำถามแบบนี้เกี่ยวกับตัวเองอีกแล้วว่า ทำไมฉันถึงไม่เหมือนคนนี้ ฉันถึงไม่แข็งแรงเหมือนคนนั้น ฉันถึงเป็นแบบนั้นแบบนี้นะคะ เราเลือกให้ถูกค่ะ แล้วตอนนี้ข้อมูลที่เรามีอยู่ในโลกของอินเทอร์เน็ตเนี่ย มันมีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เราเลือกที่จะเสพสื่อแบบนี้ให้ถูกต้องนะคะ ให้รู้ว่าเราจะดำเนินชีวิตแบบไหน เราอยากจะเป็นแบบไหน เราเลือกโฟกัสในสิ่งนั้นๆ เราอยากจะแข็งแรง เราเลือกโฟกัสในเรื่องที่เกี่ยวกับสุขภาพ เกี่ยวกับอาหารการกิน เกี่ยวกับการออกกำลังกายแบบนี้นะคะ เราเลือกให้ถูกต้องค่ะ เลือกโฟกัสในเรื่องที่ดี เรื่องที่ไม่ดี เรื่องที่คิดว่าฉันไม่อยากจะเป็น ไม่อยากจะดู ไม่อยากจะรู้เนี่ย ก็คือเรื่องที่เราไม่ได้เลือกแค่นั้นเองนะคะ เราลองเปลี่ยนการเลือกใหม่ เปลี่ยนการโฟกัสใหม่ค่ะ แล้วเราก็จะรู้ว่า เฮ้ย จริงๆแล้วทุกเรื่องที่อยู่ในชีวิตเราที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเราอ่ะ เป็นสิ่งที่เราเลือกเองทั้งนั้นเลยนะคะ ลองดูค่ะ ลองเลือกสิ่งที่ดี แล้วก็สิ่งที่ถูกต้อง สิ่งที่ สร้างความสุขความสบายให้กับร่างกายและจิตใจของเรา ลองเลือกดูนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ